สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟของตู้เย็น Haier กันนะครับสำหรับตู้เย็นตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 3,900 บาท ซื้อมาได้ 2-3 ปี สภาพการทำงานยังดี แต่หลอดไฟก็มาดับในช่วงนี้เอง ตอนแรกเปิดตู้เย็นมาเห็นไม่มีไฟก็ตกใจ แต่ปรากฏว่าเป็นที่หลอดไฟเท่านั้น ไฟหาร้านขายวัสดุแถวบ้านไม่มี ก็เลยเข้าไปสั่งซื้อที่ Shopee ครับราคา 37 บาท รวมส่งก็ 70 ทีนี้จุดที่เราจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟนั้นจะอยู่ที่ใต้ช่องฟิตทางด้านขวามือของเราครับ มันอยู่ในมุมอับแคบๆข้างใน ก่อนที่จะนำหลอดไฟออกมาก็ควรที่จะดึงปลั๊กออกก่อน ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนไฟช็อตได้ เมื่อถอดปลั๊กแล้วก็ให้เรายื่นมือเข้าไปหมุนหลอดไฟออกมา ถ้าเรายังไม่มีหลอดไฟมาเปลี่ยนก็สามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้ครับว่ามีขนาดเท่าไหร่ แล้วนำไปเทียบกับของที่เราจะซื้อใหม่สำหรับหลอดไฟตัวนี้จะเป็นขนาด E12 ครับ สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ Shopee เวลาเปลี่ยนก็แค่ถอดปลั๊กแล้วเปลี่ยนได้เลย ค่อยๆ สอดมือเข้าไปและหมุนให้เข้าที่ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ เอาแค่พอรู้สึกว่าตันแล้วก็หยุด จากนั้นก็เสียบปลั๊กตู้เย็น เพียงเท่านี้ตู้เย็นของเราก็จะกลับมาสว่างตามเดิมแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Thanks for watching.